ก่อนที่จะไปเรื่องของโครงการแท็บเล็ตของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ มาดูการกระตุ้นการท่องเที่ยวกันก่อนนะคะ โดยรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติฝ่ายสังคมจิตวิทยาค่ะ ก็เตรียมมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้ถึง 2 ล้านล้านบาทตามเป้าหมายที่ตั้งไว้พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายผู้บัญชาการทหารเรือ รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฝ่ายสังคมจิตวิทยาค่ะ เมื่อวานนี้ได้ประชุมร่วมกับปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และผู้บริหารระดับสูงเพื่อหารือถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศ หลังจากที่วิกฤตการณ์ทางการเมืองได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการท่องเที่ยว เบื้องต้นค่ะคสช.ก็ได้ดำเนินมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้ว ด้วยการปรับลดช่วงเวลาเคอร์ฟิวจาก 4 ทุ่มถึงตี 5 ก็เปลี่ยนมาเป็นเที่ยงคืน 1 นาทีถึงตี 4 นะคะ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยหลังจากนี้ค่ะคสช.จะพิจารณายกเลิกประกาศเคอร์ฟิวในจังหวัดที่มีสถานการณ์สงบหรือกลับเป็นปกติแล้ว เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด ควบคู่ไปกับการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติให้กลับเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น โดยจะเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้การท่องเที่ยวในประเทศ อาทิการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง การหาบุคคลที่ 3 หรือว่าสำนักข่าวต่างประเทศที่มีความน่าเชื่อถือ มาช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในประเทศไทย และอาจเชิญบุคคลต่างชาติที่มีชื่อเสียงค่ะ เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศสำหรับรายได้จากการท่องเที่ยวของปีนี้จะพยายามผลักดันให้ถึงเป้าที่ทางกระทรวงเคยตั้งไว้ที่ 2 ล้านล้านบาท แม้ว่าขณะนี้นะคะ รายได้รวมด้านการท่องเที่ยวจะได้เพียง 1.8 ล้านล้านบาทเท่านั้น ส่วนปีหน้าค่ะยังคงตั้งเป้ารายได้การท่องเที่ยวอยู่ที่ 2.2 ล้านล้านบาทตามแผนเดิม พร้อมกับยืนยันว่ายังไม่มีแนวคิดที่จะแยกกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาออกจากกันค่ะ